โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดโบสถ์ตั้งอยู่เลขที่ 96 หมู่ 5 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันมีพระเดชพระคุณพระราชมหาเจติยาภิบาล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ วัดโบสถ์เป็นวัดเก่าแก่และมีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดปทุมธานี และจังหวัดอื่นๆ เดินทางมายังวัดแห่งนี้ เพื่อสักการะบูชารูปเหมือนพระครูบวรธรรมกิจ หรือหลวงปู่เทียน อดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ผู้เป็นยอดเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากอีกองค์หนึ่งของจังหวัดปทุมธานี โดยมีการทำเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เทียน ประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชา อีกทั้งมีอุโบสถและวิหารพระมหาจักรพรรดิทรงเครื่องอายุกว่า 400 ปี และมีมหาศาลาสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ประชาชนได้มาสักการะขอพร ซึ่งทางวัดได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนและผู้สนใจเดินชมได้โดยรอบ โดยมีมัคคนายกคอยแนะนำและอธิบายความเป็นมาของศาสนสถาน เพื่อให้ความรู้และความเข้าใจ พระราชมหาเจติยาภิบาล ได้เห็นความสามัคคีของชุมชน ความพร้อมด้านสถานที่ของวัด และความสัมพันธ์อันดีของโรงเรียนที่มีอยู่บริเวณโดยรอบวัดโบสถ์ทำให้มีแนวคิดร่วมกับคณะญาติโยม ที่อยากจะนำสถาบันทั้งสามคือ บ้าน วัด และโรงเรียน มาร่วมมือ สนับสนุน ส่งเสริมกันและกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง มีความสุข อย่างยั่งยืน ให้กับชุมชนวัดโบสถ์อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสอดคล้องกับโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ตามแบบแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาของมหาเถรสมาคมและรัฐบาล โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ เป็นสถานที่สงบร่มเย็น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน นำไปสู่สังคมที่ดี จึงได้ปรึกษาหารือกันในชุมชน ทั้งบ้าน วัด และโรงเรียน ต่างเห็นพ้องต้องกัน ตื่นตัว ร่วมมือร่วมใจ มุ่งมั่นกันอย่างเต็มที่ ที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งประสบความสำเร็จและได้เห็นผลเชิงประจักษ์ชัดเจน โครงการทั้งหมดนี้จะถูกนำไปเป็นแบบแผน เพื่อการปฏิบัติในอนาคตอย่างมีทิศทาง แม้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำองค์กร เช่น เจ้าอาวาส ผู้นำชุมชน หรือผู้บริหารโรงเรียน เพราะสถาบันหลักทั้งสามได้มีฉันทามติร่วมกัน พัฒนาชุมชนวัดโบสถ์ไปสู่ความยั่งยืน ชาวตำบลบ้านกลาง นำโดยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์บวรธรรมกิจ และคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นแกนนำพี่น้องชาวตำบลบ้านกลาง นักเรียน นักศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม 5 ส ของวัดโบสถ์ อาทิ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาดบริเวณภายในวัด และภายนอกบริเวณวัด ตามโครงการของประชารัฐร่วมสุข เพื่อเป็นการต้อนรับผู้ที่มาเยือน ทำให้ประชาชนที่ได้มาเข้าบริเวณวัด มีความประทับใจในความสะอาด ร่มรื่น เรียบร้อย สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เป็นสถานที่สัปปายะ เกื้อกูลในการประพฤติปฏิบัติธรรม และทำบุญร่วมกันประจำวันพระ เป็นไปด้วยความสบายกาย สบายใจ เหมาะสมกับการพัฒนาบุคคล และสังคมด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ เสริมสร้างจิตใจและปัญญาของวัดและชุมชน โดยความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนด้วยความสามัคคี โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง แนวปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่วัดโบสถ์ 1. มีป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัด และแผนผังวัดโดยสังเขป 2. มีการจัดการจราจรและติดป้ายสถานที่จอดรถ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาเยือน 3. มีการจัดระบบคลังพัสดุสงฆ์และควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ 4. จัดให้บริการห้องน้ำ ห้องสุขาที่ถูกสุขาลักษณะและเพียงพอ 5. การจัดการขยะอย่างเป็นระบบ 6. จัดสภาพแวดล้อมทั่วไปของวัด เป็นสถานที่สัปปายะร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมและทำบุญ 7. จัดระบบรักษาความปลอดภัย ไฟฟ้า และการป้องกันอัคคีภัยที่ได้มาตรฐาน 8. จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวและโรงครัวอย่างเป็นระเบียบ 9. มีการพัฒนาทำความสะอาดอาคารเสนาสนะต่างๆให้สวยงามและปลอดภัย วัตถุประสงค์ของโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข 1. เพื่อพัฒนารูปแบบและนำแนวคิดของ 5 ส ซึ่งประกอบไปด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัย ลงสู่บริบทของวัดและชุมชน 2. เปิดโอกาสให้องค์กรที่มีความสนใจเข้ามาให้การสนับสนุนเพื่อพัฒนาและจัดระบบฐานข้อมูล องค์ความรู้ในการพัฒนาวัดและชุมชน ออกแบบพื้นที่ของวัดให้เป็นสัปปายสถานและการพัฒนาสู่วิถีแห่งอารยสถาปัตย์โดยดำเนินการตามระบบ 5 ส 3. ส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพ พื้นที่การเรียนรู้ พื้นที่ทางจิตใจ และปัญญา โดยการบูรณาการแนวคิด 5 ส หลักสัปปายะ 7 และหลักความรับผิดชอบต่อสังคม สู่ประชาชน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง 4. ส่งเสริมให้ประชาชนเกิดวินัยในสังคม มีจิตอาสาความรับผิดชอบ เพื่อให้เกิดสุขภาวะและความยั่งยืน ผ่านแนวคิด 5 ส โดยปฏิบัติกิจกรรม 5 ส ทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา จากการร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้ดำเนินการพัฒนาโครงการในรูปแบบนำแนวคิด 5 ส ส่งเสริมให้วัดเป็นสถานที่สวยงาม เหมาะสมกับการเรียนรู้ เป็นพื้นที่แบบอย่างทางด้านกายภาพและด้านจิตใจ รวมถึงการนำแนวคิดการออกแบบพื้นที่ตามหลักภูมิสถาปัตยกรรมมาใช้ในการพัฒนาวัด ให้เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นอารามที่รื่นรมย์ มีความสวยงาม ตามหลักภูมิสถาปัตยกรรมไทย เป็นศูนย์กลางของชุมชนที่จะนำไปสู่การเสริมสร้างสุขภาวะ ทั้งด้านกายภาพ จิตใจ สังคม และปัญญาสืบไป